ที่คาแต่ก็ลอยเนี่ยปากกาครอบครัวเรา ครอบครัวเนี่ยสระดูแล้วก็แล้วแต่จันไม่แรงเนี่ยเป็นหลอดซะแล้วครอบครัวจะได้หนักเปิดอะเพศตรงข้ามเนี่ยจะได้หนักเปิด เพศตรงข้ามเนี่ยจะได้หนักเปิดอะจะได้หนักเปิดจะหนักเปิดแล้วแกหนักเปิดแล้ว ดีแล้วเนาะหนักเปิดจะปอดเลิกแกว่ะเราเซรา จะได้เป็นหลอกดอยซาระเลยล่ะจะแล้วมาได้สักคือจอดต่อจะแล้วมาได้สักคือจอดต่อเนี่ยจะแล้วเนี่ย จะแล้วจะแล้วธรรมดาจะพระสลอยซะเลยจะแก้ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะพยายามได้มาแต่เออแต่ซอแต่กูแต่ว่าแต่ก็แค่น้องมีล่ะ เราจะแล้วที่ใช้แต่ชมหมดเนี่ยพยายามให้ดีที่สุดทำดีที่สุดแต่ว่ามีคนใส่ร้าย แต่เวลาแล้วเออใจเนี่ยสลอครอบครัวดิฉันจะแย่ครอบครัวเขาเนาะเออ อันเนี้ยเวลาเนี่ย อัตมว่าเอลอกซะเนี่ยสบีล็อกคอนเตอร์ล็อกเนี่ย ล็อกเนี่ย นึกว่ารู้ว่า ตาเซตโดเนี่ยดูน่ะล็อกเซล็อกพลาเนี่ยนึกนับว่าเราเว้ย อาจจะไม่เรื่องธรรมดาใช่ไหมแต่ไม่เรื่องธรรมดาว่ะเรื่องดีเนี่ยเนี่ยว่าแต่ไอ้ดอกคือคืออะ แต่ไม่ได้นึกนึกแต่ว่าใจจะตากมาว่าจะตากมาด้วยท่านที่ได้แต่ใจจะตาจะสิ่งอย่างเราสัตว์น้องมีอ่ะ แล้วแต่บาจารเมื่อเราจะเกรายงานได้โต๊ะสักการแต่เอ๊ะแต่บาจารเมื่อดีดีว่าแต่ใจจะได้รับใช้พระเจ้าพี่เนี่ยละเป็นอะไรแล้วก็เปิดต่อ อาเวลาหนีเสือป่าจระเข้เตระจาดีเนี่ยชิซากันแล้วก็เปิดต่อแต่ว่าโอ้จะเปลี่ยนไม่ว่าดีเนี่ยนะตักมาว่าเต็มที่เลยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถ้าคุณหนีนะเป็นแสดงว่าคุณเนี่ยมีความผิดเต็มที่ เออผู้จัดการเรียกก็คือการได้แบบเออมันเราเตอย่างนี้ได้แบบอ่าอาตบาดน้องเมียไม่ได้เล่นบริสุทธิ์เนเนเรียนว่าเนี่ยอันนี้อันนี้สบายเลย แต่ว่าว่าคือมองนะตบาว่าคือมองนะตะเกียบเดี๋ยวว่าแสดงอาการดีอันนี้การเตะแบบแม่วิเคราะห์แบบแม่ อันนี้เป็นสัญญาเราซะน้องเมียเรายังเล็กคิดเขาเนี่ย จะมาแบบนี้แต่ว่าแต่ไม่มาซะดีเนาะรับใช้พระเจ้าและเตะซะคือซะแต่ไม่มาซะดีเนาะนมาซะแต่ลดลงทันทีเลย ลดลงไม่สูงขึ้นแล้วมันจะต่ำลงมาคือการรับใช้พระเจ้ามันจะมีปัญหาเทศว่าก็ลือทานแก้ปัญหา ไม่ไม่ดีในความนี้ก็แบบเป็นหลอกซะก็แบบเป็นหลอกซะดีหรอกก็หลอกซะดีนะก็ยกตัวอย่างโยเซฟโยเซฟเนี่ยเกิดจากคนที่รักพระเจ้านะพ่อเขารักพระเจ้าพี่เขารักพระเจ้าครอบครัวรักพระเจ้าแต่พี่ๆเขาอิจฉาอิจฉาโยเซฟเลยขายให้พ่อค้ามีเดียเสียใช่พ่อค้ามีเดียเลยเจ๊เจ๊เมื่อแต่แล้วแกคือเก็บแหละเดี๋ยวก่อนเลยเนี่ย เราเนี่ย นึกกันนะว่า จากในครอบครัวเดียวกันเนี่ยสัจเอเนี่ยเนาะสัจเอเอาเกตาเวจอละสัจเอชาวะปื แล้วก็จะพอหกปีได้ว่า อาสักปืเนี่ยสีนี่เราก็เดือเสียแล้วก็เอเสีย แต่ว่าจะรวยสัจเอลิเตอะไรโลรอ ดิซอยูดาอิสคาริโอสัจเอยแกเครียดแปลโดยตรงเนี่ยทำไมไขพระเยซูอ่ะ สัจเอเดเจอดอกแว คนเนี่ยเป็นแฟนนับไกก็กระเดะแกเต่าขบคือคือเนี่ยก็ใส่ว่าเห็นว่าเป็นแรงที่ซอแต่สุดซอกบาทไอ้โยเซฟอาเกเดเตเรพี่เนี่ยคันเนี่ยปะชาววิบเนี่ยแลเลตลอดตอนเลมาดเดปมาร์กา เลมาเดปมาร์กาเนี่ยอาวามีเลโปติฟา เลมาดบูดปมา อามากันเนี่ยเลมาดบูดแบบเป็นนี่ภาษาสัญญาบาราชาปเต สัญญาละอีบาแต่มาเลบูเลมาดบูดปมาร์กา เลบูมาเดปมาร์กาวิบเนี่ยเลคิพเนี่ย อ่าเตยวาตแบบยะปะกายะสักคมคือซาระจิพนะเชกันเนี่ยบางอย่างว่าอีวิดาว่าดูปลาพอเวลาเต็นนึกข้อสุด พอเวลาเต็นนึกข้อสุด ถ้ามีถามว่าโยเซฟเนี่ยเป็นคนดีหรือไม่ ประวัติในพระคัมภีร์เนี่ยโยเซฟเป็นคนดีที่ บิดารักเขามากใช่ไหมแล้วโยเซฟเนี่ยไม่ ไม่แพ้การทดลองใช่ไหมเนาะโยเซฟเนี่ยมาจากเลดับจอนเนี่ย เนาะนี่เขาเป็นคนดีแท้ๆแต่ว่าถูกใส่ร้ายเมื่อถูกใส่ร้ายแล้วนำไปสู่กำจัดคุมและถูกขังคุกเนาะลอสุขอบุเนี่ยเนาะอันเนี้ยคนเนี่ยจากเวียดใครโซโลโซโลกาดีเป็นดอกแบบ โซโลโซโลกาดีเนาะ อ่าเรนซาบูบูเดปมาปวารเก นเมเรบูเนี่ยแต่ก็ได้แค่ก็โอ้ใช่ไหมอย่าใกล้ชิดคนที่ไม่ใช่คู่สมรสนะครับ การใกล้ชิดกับคนที่ไม่ใช่คู่สมรสเนี่ย มันมันจะมีเรื่องไม่ว่าจะโดยการโทรหาบ่อยๆเนาะไม่ว่าจะจะแชททางเฟซไม่ว่าจะทำไลน์หรือจะไปมาด้วยกันก็ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้น การโทรศัพท์หาคนที่ไม่ใช่คู่สมรสหนึ่งทำให้ไม่ให้เกียรติคนที่เป็นสามี สอง ขาดความไว้วางใจและความไม่ซื่อสัตย์สาม เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม สี่ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดห้าความไม่สบายใจในคู่สมรส หกทำให้นำไปสู่การละเมิด เจ็ดทำให้เกิดความเจ็บปวดในทั้งสองฝ่าย เก้าทำลายความไว้วางใจในคู่สมรสทำลายความไว้วางใจในคู่สมรสสิบทำให้เกิดความเจ็บปวด สิบสองทำให้เกิดความแตกแยกในครอบครัว ปาและยุยงปลุกปั่ม ครอบครัวและป่าคนเนาะ แกอาแก อเมริกาคุมกำลัง แยกคู่สมรสออกจากกัน ในพระคัมภีร์ก็บอกว่ามัทธิวบทที่สิบเก้าข้อหกแต่ว่าตัดเลยว่าพักผัวลีแต่ว่าทุกเพียวว่า ในเมื่อแลอยู่ในครอบครัวเด็กกาเนาะนมาโอนแลดกามานว่าโอนแลดกาว่าเอาละวันนี้ไม่ว่าวันต่อไปมันจะมีเรื่องขึ้น เมเมตะบะเนกนะอเมตเมกันนากิดาเนเตเตบานกะแก้คำเตือนแก้คำเตือนที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงสองอย่างหนึ่งคำพูดเราจะไม่โจมตีศาสนาของคนอื่นสองเอ่อสองในเรื่องเพศตรงข้ามคือเราจะไม่แสดงตัวเป็นเป็นคนที่ต้องสงสัยเออนี่เนี่ยเนาะเป็นคนที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนาะอันนี้พวกเรามองใส่ว่าชุบเบบาไปดอกแบบก็กระเด็นเกก็ไม่เอ่อดิซอทุกลือว่าทัดได้ไปได้หมออ่าตะกี้หมกว่าเลตามมาเลบามาสกว่าแต่ตัวเนี่ยก็แต่แต่สักคือสอคีเนี่ยอ่าดึกแกพอมาอาทอแปลปอเนาะเสื้อเนี่ยเรือเลทีดิซอปก็มีว่าเลเลแปลเลทุกคนที่ว่าเขาที่ลุยเนี่ยโซเกซอเกไม่ฮับเลแต่เกโกคีเดเนาะแต่ปกติที่ทุกลือว่าทาเนาะแซ่เนี่ยแต่ใส่ว่าซาอุดอกอะอะโคปตะโกระแคอุดแกเนี่ยเซตมีละบาไพลอซาวิลเนี่ยบาเอลอซาบาควิลอซาอะโคเนี่ยดูพทพทดูระดูเอลอซาเกเกเนาะแต่ก็ระแคมโนเซคาเลปลาลอตามาดอ เอลอซาควิลอซาดออดทนชลอสุชลอซาเนาะแต่เลเป็นหลีเลียเซคีใครเนี่ยเป็นหลีเลียสกอเลอ่าปตาอุตชัวปูเนาะดิซอแต่แต่แต่ก็โตเลตัวเกบาเดซอดแต่เลอ่า ตั้งแต่ประมาณว่าเป็นเรบูบูติติเปว่าเนาะเวลาโดดิซอซอโยเซฟเนี่ยมั้งเวลามาแต่เดี๋ยวมาอาตาก็มาดูน้องเมียบาชาถูกการใส่ร้ายเมื่อใส่ร้ายแล้วถูกติดคุกเนาะอาคนเนี่ยแต่ก็มาดูน้องเมียแต่ว่ามองไปได้แล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เลยติดคุกนั่นแม่คุกที่ปุ่นอ่ะเนี่ยก็โอ้ด้านนึกคอนโลนั่นนึกคอนรอเสียบ่แต่แต่ก็มาดูแต่เห็นนึกบ่ปาเวลาได้ว่าเออเศร้าเลิกคนเมื่อสักเลิกแล้วก็อาตาก็มาดูน้องเมียว่าเหมือนนึกว่าว่ากุมยอตาก็มาบ้าไม่พอเสียเนาะร้อยสามยอดเลยพัดได้ตำรวจยากข้อหายายาเสพติดอันนี้ไม่ยากแบบนี้เนี่ย